สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาพบกับช่อง ไดอารี่ อุมารินทร์ตอนเช้าๆนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณตีห้า ตีห้า ห้าสิบเก้านะคะ ที่แอดลงคลิป แอดจะตื่นเช้าหน่อยนะคะ เพราะว่ากลัวลงไม่ทันต้องรีบไปทำงานนะคะ ที่ดูเสียงเหนื่อยๆล้าๆนี่ก็ ทำงานหนักมากเลย งานเยอะมาก โอเค ทีนี้เรามาดูของแนวทางฮานอยวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเรามาดู ผลของเมื่อวาน เมื่อวานแอดให้ไป ตัวเด่น เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งสี่แปดสามเก้า นะคะ วิ่งรูดสามกับสี่ฟันสาม เขาจะไปเข้ารอบเฉพาะกิจ สี่สามสามสี่ บน รอบปกติ สามแปดแปดสาม ล่าง ออบนนะคะ แล้วก็รอบสุดท้ายรอบ วี ไอ พี สี่สามสามสี่ ล่างนะคะ วิ่งรูดสามกับสี่ฟันสาม ค่ะที่เข้า เตียดให้ไปเนาะ โอเค ตัวเด่นวันนี้ สี่หก เก้า สามแปด สี่ วิ่งรูดแปดกับเก้านะคะ วิ่งรูดแปดกับเก้า อ่า สิบเอ็ด จับวินในตารางนะคะ จับวินในตาราง โอ้ยกองก็ สามหกหกสาม สามแปดแปดสาม แปดเก้าเก้าแปด แปดหกหกแปด สี่สามสามสี่ แปดสี่สี่แปด หกเก้าเก้าแปด สี่หกหกแปด นะคะ กันเบิ้ล กันเบิ้ลสี่สี่นะคะ สี่สี่ สี่สี่ แล้วก็จะมี อืม สองสอง ศูนย์หนึ่ง ก็จะมีหนึ่งหนึ่งเนาะ โอเค ตัวเด่นวันนี้ก็ สี่ หก เก้า สาม แปด สี่ นะคะ วิ่งรูดแปดกับเก้า วันนี้แอดให้ฟันแปดนะคะ โอ้ย <laughs> ฟันแปด ตัวเจาะก็จะมี สามหกหกสาม สามแปดแปดสาม แปดเก้าเก้าแปด หกแปดแปดหก แปดสี่สี่แปดนะคะ เน้นจับวินในตารางนะคะทุกคนจับวินในตาราง วันนี้ตัวที่แอดไม่ได้เอามาก็จะมี สามเก้าเก้าสาม เก้าสี่สี่เก้า นะคะ ทุกคนก็จับ เล่นได้เลยนะคะ วิ่งรูดแปดกับเก้าฟันแปด ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราไปดูจับวินสามตัวในตารางได้เลยค่ะ เพราะว่า จับวินในตารางก็เข้ายากๆเนาะ จะหลุดทีละแต้มทีละ ตัว เราไปดูจับวินสามตัวในตารางกันเลยค่ะ
บาดนี้ฤกษ์ดีมงคลสุภฤกษ์เบิกยนต์มนต์แก้วประทานพร ของข้านบน้อมประนมกรถวายบวรนบนิ้วอัญชุลี ไขวาจีทะเลงถวยถวายประสิทธิพรชัยมงคลเกษมศรีบารมีแผ่ปกคลุมให้ทั่วทินในใต้พื้นบาดาลสี ตระการปกกำเกิกกระหม่อมศรีสุโธนาคราชอำนาจคุ้มครองบริวารนาคาทั้งพ้องเสื้อสายไอ้น้องหักแพงเมตตา หากษาอยู่วังนาคินคำชะโนดเกิดนินเลิศใหญ่ในธาราด้วยเดชเดชาอิทธิฤทธิ์มากมายวรกายผุดผ่อง